สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆครับทุกๆคนทุก ถิ่นทุกสถานที่ครับอยู่ไกลอยู่ไกลขอสวัสดีครับปีใหม่ครับผม <laughs> เมื่อนี้ตะเคียนก็ได้ออกมาหน้าครับ ทักทายสวยๆจังหน่อยครับ เก็บดอกแค่หกก็แล้วพี่น้อง เอาดอกแค่หกก็แล้วครับผม กำลังใส่ถุงครับมันจูถุงนี่ครับดอกแค่ครับ ครับ ดอกแค่ใหม่ๆพี่น้อง มือนี้ก็เศร้า วันอังคารครับ จันทร์อังคารพุธหรือบ่คือจังได ประมาณนี้ครับ <laughs> ได้ออกมาแต่เช้าครับหมอกหลายมื้อเช้านี่หนาวครับเย็นนี่คือดอกแค่ครับพี่น้อง แค่ครับ ดอกแค่ใหม่ๆเก็บตอนเช้าๆนี่ครับเก็บแล้วก็สิมาใส่ถุง เอาเข้าบ้านนะครับ ใส่ถุงเสร็จแล้ว ครับพี่น้องครับเบื้องน้ำกันครับ นี่คือบ้านสวนยูฟ้าครับผม นายูโร นาพญาเสนครับบ้านสังแป้นตำบลแดง ครับอำเภอสว่างแดนดินครับผม จังหวัดสกลนครครับดอกแค่ ปลูกต้นแค่ก็ได้ผลผลิตดอกแค่แล้วครับ วิถีชาวบ้านครับวิถีชีวิตของภาคอีสาน จังหวัดสกลนครครับผม อยู่ง่ายกินง่ายพี่น้องคือ ทำได้หลายๆอย่างครับ เดือนมกราแล้วครับ ปีเก่าเบิดไปแล้วปีใหม่เข้ามาพี่น้อง ขอให้มีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามาในครอบครัวเด้อ จะสุขจะลาภครับผม มาเช้าๆนี่โอ้ยหมอกหลายครับหนาวเย็นพร้อมครับ เกือบสองอาทิตย์แล้วครับ หนาวเย็นอยู่นี่ หมอกหนาครับตอนเช้าๆ <laughs> ทางเส้นวลิสภูมิดอนเกียงครับ ครับดอกแค่ครับผม ในหนึ่งแหละครับผม เขียนเห็ดไปเรื่อยๆครับ ออกมาก็ได้มาดูแล นั่นนี่นะครับ ต้นตูหัวสิงไข่ปลูกไว้ครับ ต้นย่าง ต้นย่างเป็นร้อยๆต้นครับผมปลูก ปลูกเทียเรียกครับ ปลูกทีทีประมาณเม็ด ปลายๆครับเม็ดเศษๆระยะห่างครับ ต้นในบุดีเฮาก็ ยังค่อยตัดออกครับ ให้ขึ้นเบิ่งก่อนให้เพิ่นขึ้นเบิ่งก่อน ถ้าดีเบิดย่านเอาเบิดอยู่พี่น้อง ถ้าเกิดดีเบิด ที่ก็ต้องมันต้องใหญ่อยู่แล้วครับต้นย่างเป็น เป็นสัตว์ใหญ่ ถ้าเป็นสัตว์ก็ได้ เป็นต้นไม้ใหญ่ครับ ปลูกไว้ ต่อไปลูกหลานที่ได้เบิ่งได้แย่งได้เห็น ว่ามีต้นย่างครับมัน แถวถิ่นบ้านเฮาจะ ลดละแล้วครับอย่างหน่อยลงละต้นย่างครับ เฮาก็ปลูกขึ้นมาไว้อีกครับทดแทนไว้ เพียภายภาคหน้าครับผม อาจสิ มีผลประโยชน์ นกหนูปูปีกก็ที่ได้เกาะได้ จับ ประมาณนี้ครับ มีต้นไม้ใหญ่ ได้ต้นโฮมพร้อมพี่น้อง อนาคตต่อไปก็สิได้ เฮ็ดได้หลายอย่างครับกับต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่มันทำประโยชน์ได้ครับ เดี๋ยวลูกหลานผู้อยู่ทางหลังครับพี่น้อง <laughs> เฮ็ดไปปลูกไว้ไปจั่งซั้นล่ะ เพิ่นได้ดูแลต่อไป ทรัพย์สินของ ลูกของหลานไป นี่ครับ ตามนะครับ มามือสิได้พ่อหาถุงบ่ครับผม พี่น้องบ้านเฮากับผู้ใดต้องการก็ ร้านรับผมต้มแซ่บเด้อพี่น้อง ละ ของพานโรงหนูเจนมั่งสัง ทางออกไปดอนเถียงครับ ร้านลาบขมต้มแซ่บ ร้านแม่อ้อยครับ ผมจะไปบริการตรงนั้นครับไปว่าง หาพี่น้อง ผู้ต้องการครับบอกลูกบอกหลานมาเอาเลยครับ สำหรับบ้านสังแฟน ผู้สัญจรไปมา ต้องการกับแวะเลยครับร้านลาบขมต้มแซ่บ <laughs> ครับ มีให้บริการครับ หนึ่งลวก แกงอ้อมผัดได้ครับหลายเมนู นี่คือดอกแค่บ้านนาครับดอกแค่ปลูกน้ำไห้น้ำนา มีประโยชน์ครับ นี่ครับ <coughs> เป็นการให้ผลประโยชน์เท่ากับ ทำเป็นประโยชน์ ผลผลิตออกมา เก็บเกี่ยวเอาประมาณนี้ครับผม ปลูกไว้ผมปลูกหลายอยู่ครับยี่สิบกว่าต้นยี่สิบเอ็ดต้น แต่ยังบ่ใหญ่ เท่าเทียมครับปลูก คนละรุ่น ที่เหลียวเห็นอยู่นี่ก็ ปลูกไหมครับ ปลูกปีที่แล้วนี่ครับ อีกบ่โดนครับสองสามเดือนก็ถึงขวบไปแล้ว มันก็ให้ ผลผลิต มาโดนเติบครับมาหลายเดือนแล้ว ก็เก็บเกี่ยวไปครับ ปีที่มานี่อาจสิออกหลายครับ ปีนี้ออกซ้ำนี่ปีหน้าอาจสิหลายกว่านี้ ผลผลิตของเพิ่นนะ <laughs> นี่คือดอกแค่ครับ ทำกับเขาวได้หลายอย่างพี่น้อง ดอกแค่ เดี๋ยวจังน้อยก็บอก กี่เดือนครับเดือนหน้าเดือนใดนี่ก็ บ่โดนครับดอกแค่ปลาก็ออกอีกมีดอกแค่ปลาครับบ้านตาเสน บ้านสวนตาเสนครับ ดอกแค่ปลามีอยู่สองต้นครับ พอได้เก็บเกี่ยวกินอยู่ <coughs> ในประมาณหกถุงนี่ละพี่น้องเลยมันจูดแล้ว ที่เหลียวเห็นคือตะไคร่แหละครับตะไคร่ที่ปลูกไว้ น้ำท่วมครับน้ำท่วมเพิ่นเก็บตายพี่น้อง ฟื้นขึ้นมากอะ อนุบาลอยู่ครับอนุบาลอยู่ เอารอดทำพันธุ์ไหม ปีนาเดือนหกก็ปลูกไหมล่ะครับตะไคร่คาลงไหมครับ ลงไหมเอาไว้โดนไม่ได้ครับมันขึ้นโคน แข็งครับ เป็นตะไคร่แข็งเป็น ก็บ่ มีความรู้สึกว่าดีนะ เป็นจั่งใดคันมันแข็งมันนั่น บ่คือตะไคร้ใหม่ครับตะไคร้ใหม่ๆมันก็ เป็นตะ กินประมาณนี้ครับ ไข่ขึ้นโคนก็ บ่ค่อยงามครับ นี่ครับ อัดให้เต็มเลยครับพี่น้อง คุ้มค่าครับสิบบาท <laughs> อีก บ่กี่มื้อก็สิได้ลงกล้วยแล้วครับกล้วยจากจังหวัดเลย อ่า นี่นะครับบ้านสันแป้น ลงตลาดสดเทศบาลวาริชภูมิครับตอนเช้า ตั้งแต่หกทุ่มฮอดตีห้าครับ นี่ครับ บ่เบิดเท่ากับเฉลี่ยใส่ให้เต็มครับอัดเต็มที่ <laughs> ประมาณนี้ครับ เต็มแล้วอัดให้เต็มอีก เพราะว่าให้เบิด นี่คือดอกแคครับผม วิถีชีวิต ท้องถิ่นครับถิ่นอีสาน นี่คืออีสานบ้านนา <laughs> ครับพี่น้อง อีสานบ้านนาเฮา ปลูกอยู่ปลูกกินไป ดูนิ่งบ่ได้ครับคนสูงอายุต้องเคลื่อนไหวเรื่อยๆขึ้นมากินผักเยอะๆกินน้ำหลายๆ อ๋อ จากโรงพยาบาลพยุพราช สว่างแดนดินครับเพิ่นแนะนำอสมเนี่ยครับอสมก็ติดตาม ตลอดครับบ้านเฮา ให้ความรู้ แก่ ชุมชนประชาชน ครับ นี่คือดอกแคครับผม เลียให้เบิดครับ เต็มแล้วก็เต็มอีกพี่น้อง <laughs> หกคูณสิบสี่พี่น้อง อัดเต็มมันบ่หน่อยครับเท่ว่า <laughs> พี่น้องคุ้มค่าครับ คุ้มค่าสิบบาทพี่น้องเอ้ย หากิน ในครอบครัว ทำไมน้ำหน้านี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวก็ไถหน้าวันเขาอีกก็บ่โดนครับ <laughs> ยังบ่โดนครับสามสี่เดือนก็ได้วันเขาอีก นี่คือ ภาคอีสานเฮาครับ จังไรคือ เต็มแท้ อัดเข้าไป นี่ครับ ดอกแค่ไม่ไหม้เศร้าๆเก็บเศร้าๆนี่ครับ เออเก็บแล้วก็มาบรรจุถุงเดี๋ยวนี้ก็สิได้เข้าบ้านแล้วพี่น้อง เข้าบ้านแล้ว ขอฝาก ช่องนี้นะครับช่องเสนนะครับพี่น้องเสนแสนโคตรครับ ได้เบิ่งกิจกรรมดีๆน้ำให้น้ำหน้า น้ำวัดน้ำว่า ไปทุกสถานที่ครับตาเสน <laughs> ครับผมนี่คือดอกแค่ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกครอบครัวครับผมที่เขามา เป็นกำลังใจมือนี้ ขอให้พี่น้องทุกคน ทุกครอบครัวมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงในปีใหม่นี้ครับปีหกแปด ก็ขอให้เฮงๆปังๆฮอดวันหนึ่งที่สิบหก ก็ขอให้ ได้รางวัลของรัฐบาลเฮาครับขอสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับมื้อนี้ตาเสนก็ สิได้เข้าบ้านแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับ นี่เดี๋ยวเห็นนี่คือตะไคร้ครับตะไคร้ปลูกไว้ ส่วนนี้คือนี่ละ ต้นดอกแค่ครับต้นดอกแค่ปลูกใหม่ๆพี่น้องปลูกมาใหม่ๆ เป็นสาย ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ อืมนี่เถียงหน้าครับเถียงหน้า